แผนกปิ้งย่าง อืม
สวัสดีครับ
ย่างอะไร
น้ำหอยครับ
อ๋อหอยอะไร
หอยหวาน
หอยหวานอ๋อ <laughs> อืม มีหอยกับอะไรมั่งไหนดูดิ
มีกุ้งค่ะ อันนี้แผนกให้กำลังใจ
อืมกุ้ง แล้วอะไรอีกนะ
แล้วก็ สามชั้นกับคอหมู
อ๋อจะกินให้เหลือด้วยจะกินให้ห่อ
ไม่ ไม่ ไม่เหลือ
<laughs> หอยเสร็จก็มาย่างกุ้ง
ไปพม่ากัน
อืมโอ้ไปพม่ากัน
ไปย่างกุ้ง
อืม <laughs> อืม
อะไรอ่ะ
กินให้หมดนะ
เกมกินให้หมดน้ำจิ้วอ่ะ
อืม
ไข่ก่อน
ดูดิอยู่ทั้งครึ่งหม้ออีก
ยังยังมีหมูอีก
อืม หมูอีก
ก็ใครกินหมูก็กินใครกินกุ้งก็กิน
ตามด้วยย่างสุกร
พริก ย่างพริก
หืม อะไรนะ
ย่างพริก
พริกแปลว่าอะไร
หมู
<laughs> ตอน ตอน
ตอน
เออหมูตอน
พริกตอน
<laughs> เฮ้ยน้องมาไง
พริกหั่น
อุ้ย
ฮะ
มาตามกลิ่น
โอ้ <laughs> เมียรอที่ห้องไม่สน
ไม่สน
อ่าเอาจัดไปจัดไปเออ ใครบอกมันจะรอก็รอไปชวนมาไม่มา
เดี๋ยวมอกันสะอึกอีก
<laughs> อืม เป็นไง แซ่บบ่
ครับ
<laughs> เอออืม
อร่อยมากค่ะ เอายังเหรอ
อร่อยป่ะ
อร่อยครับ
อืม มีส้มตำด้วย ส้มตำ อืม อืมแซ่บ
อันนี้มันหล่นลงในเตาหรือมันยัง
อร่อยคือกันอืม
อันนี้ กุ้งเผา
ฮะ
กุ้งเผา
ก็กุ้งเผาเนาะ
เผาสะดับ
อืม
กุ้งเผา
เอ้ยเปี้ยงมากับไข่
มีพลังงานบางอย่างแอบตามมา มันเป็นพลังงานติดตัวมา
อืม
มันชอบมาคือคุก
อืม กุ้งแถวตลาดไทยอร่อยเนาะ
อร่อย
อื มีหอยหวาน
สดสดจ้า
โหนี่เพิ่งกินสองตัวเองหมดแล้วเลยหอยหวานน่ะ
นี่เงี้ยวกินหมด
โอ้โห
กินเป็นสองตัวเหมือนกัน
นี่เงี้ยวกินไปแล้วกี่ตัว
ใครบอกให้มันแกะกุ้งให้หอยให้กิน
เขามันจะกิน
อร่อยปะ
มันบอกเลยพี่แป้งมันจะกินหอยอย่างนี้เหรอ
ตั้งแต่ห้อยเซ็กครั้งแรกมันก็เป็นชอบเลย
แต่วันนี้ทำไมไม่กินอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่กิน
สักครู่ค่ะ
โอ้
สักครู่ค่ะกินไปแล้วนี่นี่นี่ กุ้งที่เขาแกะให้ก็หมดหมดโปรแล้ว
เก๋ไม่แกะให้แม่ล่ะ
หมดโปรแล้ว
อูแกะให้เงี้ยวอยู่
ตัวได้มั้งกินคนเดียวเนี่ย
ไป
รู้ก็ซอยแล้ว
จริงเกือบถึงนะ
ก็กินแบบก็กินแบบป้อนหัวป้อนป้อนตัวป้อนหัวสิบตัวได้คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวพูดกันสองตัว
อืม อร่อย อร่อยจริง
แล้วแบบนิ่มแบบนุ่มแบบ
บอกแล้วคือกูแหละ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลยแบบ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
ต้องจิ้มเลยแล้วแบบโหนิ่มมากเลยอ่ะ
ต้องใส่นี่ด้วย
ละลายในปากอ่ะ
น้ำมันพืช น้ำหมักอ่ะ
อืม
มันจะนุ่ม
เหรอน้ำพืชเหรอ
ใช่ ใส่ลงไปด้วย
แล้วตู้เย็นไว้ไหม
อืม
ช่องฟิตเลย
อืมห้องฟิตเออ
ไปตั้งแต่บ่ายสองมาเพิ่งก็มาไว้เลย
พอหมักแล้วพอออกห้องฟิตก็มาโดนไฟคือหักดิบเย็นมาเจอร้อนก็เปื่อย อืม
มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
บ่ายสอง
บ่ายสองค่ะ
อ่ะหาแม่ครัวหาแม่ครัว
มาตั้งแต่บ่ายสอง
อร่อยมาก อร่อยมากแบบนุ่มละลายในปากเลยอ่ะ
มัน แบบว่า ละลายในปากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเสียเกินเลย
อืมอืม อืม
เดี๋ยว
สุดท้ายสุดท้าย
เดี๋ยวไปเจอกันแสงจันทร์
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว ครับผม อืมไปเจอกันที่ไหนนะอีหนู
แสงจันทร์นวนคร
รู้อีก
ใครเจ๋งก็ตามมา
เมียแกก็ตามมาที่
อ๋อเหรอ
เอออืม สุดท้ายสุดท้ายอืม
สุดท้ายกินสุดท้าย
อืม ก็ข้าวเหนียวหมดยังอ่ะ
จะหมดแล้ว
ฟอนฟันเอามาดูดิ
รอแก้วแม่ไง
รอรอรอแจวรุ่นบน
อืม
โอ้ยยุบไปครึ่งหนึ่งเลยแล้วเนี่ย
บน ไปแล้ว แจวไม่มาเลย
กินกับหมู
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมหมูอร่อยมากละลายในปากเลยไม่ต้องจิ้ม
หนูเนี่ย อืม
ดีใจก็ตามมาถ้าเมีย
เลย
อืม
พี่ไม่ว่าก็เอาไป
อืมอืม อืม นัวนัวอืม